สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในโลกเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคงจะมีอยู่ สอง คนหลักๆ ที่เรานึกถึงถูกไหมนั่นก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็ตัวของ Erling Haaland นะครับซึ่งตัวของเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็มีข่าวกับมาดริดนะแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยัน หรือได้มีการตกลงสักทีหนึ่ง ส่วนทาง Erling Haaland เนี่ยก็มีหลายทีมนะครับผมที่อยากจะคว้าตัวเขาไปเข้าร่วมหลังจบฤดูกาลนี้ถูกไหมแต่เรียกได้ว่าจากข่าวที่มีมาในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะปิดดีลได้แล้ว แต่จุดที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงค่าตัวของ Erling Haaland ครับที่เรียกได้ว่าค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่เพียง หกสิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าถือว่าถูกมากๆ และทำไมค่าตัวเขาถึงถูกขนาดนี้ วันนี้แหละครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องเหล่านี้กันว่าทำไมค่าตัวของดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยมันถึงถูกแสนถูกขนาดนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะค่าตัวตั้ง หกสิบสาม ล้านปอนด์เนี่ยเฮ้ยมันถูกได้ยังไงกันแพงจะตายห่าท่านผู้ชมครับคนที่ค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าลองเทียบกันในการย้ายนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาตูเนี่ยย้ายมาจากบาซ่าเนี่ยนะครับผมไปยูเว่ค่าตัวยังแพงกว่าเลยนะครับอยู่ที่ หกสิบหก ล้านปอนด์หรือตัวของไคฮาเวิร์ดเนี่ยย้ายจากเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นมา Chelsea อ่ะก็ด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเยอะยิ่งกว่าตัวของดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือน prodigy ของโลกฟุตบอลน่ะเป็นดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกเลยด้วยซ้ำไปถูกไหมแบบโอ้โหมันแบบมันคือแบบตัวแห่งความหวังแล้วมันอายุเด็กมากๆอ่ะมันคือปาฏิหาริย์แห่งโลกฟุตบอลแต่ค่าตัวเพียง หกสิบสาม ล้านปอนด์เองถ้าเราลองมาดูแบบดาวรุ่งคนอื่นที่แบบเป็นมหาดาวรุ่งโคตรดาวรุ่งเลยเนี่ยที่เขาบอกว่าโอ้ยเก่งนะเก่งนะจะเป็นเทพเจ้าแห่งโลกฟุตบอลนะครับอย่างตัวของเอ็มบัปเป้เองเนี่ยย้ายจากโมนาโกไปปารีสนะครับด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์ครับก็เรียกได้ว่าต่างกันร้อยล้านนะครับผมทำไมอ่ะทำไมมันถึงถูกขนาดนั้นจริงๆมันมีสาเหตุครับเพราะเรียกได้ว่าในตอนที่ตัวของ Erling Haaland เนี่ยย้ายมาดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะมาดอร์ทมุนด์ถูกไหมแต่เขาก็กลายเป็นว่าเลือกทีมได้ถูกมากๆเลยเพราะว่าในตอนที่ Erling Haaland ก่อนจะมาดอร์ทมุนด์เองอ่ะเขาจะไปทีมไหนบนโลกใครๆก็อยากได้อยู่แล้วถูกปะเก่งขนาดนี้นะครับคือแบบว่าแม่งเป็นคนที่มหัศจรรย์มากๆอ่ะแต่ตัวของฮาลานเนี่ยก็อยากเลือกที่จะมาดอร์ทมุนด์นะครับผมเพื่อที่จะมาบ่มเพาะ skill กันก่อนนะครับแล้วค่อยย้ายต่อซึ่งการมาดอร์ทมุนด์เนี่ยเราก็ดูจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่านี่คงจะไม่ใช่จุดหมายสุดท้ายของ Erling Haaland ทำให้การเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีค่าฉีกสัญญาที่มันสูงเกินจริงนั่นเองครับคือเรียกได้ว่าทำมาเนี่ยนะครับผมกะว่าถ้าเมื่อไหร่อยากออกเนี่ยก็ให้มีทีมอื่นเนี่ยมาซื้อได้เลยในค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมในยุคปัจจุบันนี้เองเนี่ยค่าตัวนักฟุตบอลน่ะสูงเกินอ่ะมันก็จะถูกไปหักลบนะครับผมกับค่าเหนื่อยที่จะต้องให้ถูกไหม พอเรียกได้ว่าหุยไม่มีตังค์จ่ายแล้วถูกป่ะก็ต้องประหยัดเงิน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะปัจจุบันนี้มีวิธีใหม่ก็คือการรอให้สัญญาหมดนะครับพอสัญญาหมดเนี่ยสโมสรก็ค่อยมาเซ็นตัวนักเตะไปแบบฟรีๆแล้วก็จะได้ให้ค่าเหนื่อยนักเตะได้เยอะๆยังไงเลยครับทีนี้เองเนี่ยเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับผมดอร์ทมุนด์เองเนี่ยนะครับก็เลยทำค่าตัวให้มันไม่สูงเกินจริงทำให้มันแบบว่าอยู่ในจุดที่ดอร์ทมุนด์เองเนี่ยก็ได้กำไรด้วยเหมือนกัน แล้วตัวของนักเตะเองอ่ะก็ยังได้ค่าเหนื่อยสามารถเรียกค่าเหนื่อยได้เยอะมากๆเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำสัญญาที่ดูจะไม่ได้เอาตังค์เกินไปสำหรับสโมสร แล้วก็ดูจะยุติธรรมทั้งตัวของนักเตะแล้วก็สโมสรคือแบบว่าถ้าจู่ๆนักเตะอยากจะย้ายออกไปเนี่ยมันก็win-win ยังไงล่ะครับสโมสรไม่ได้มีอำนาจในการที่จะมาชี้เป็นชี้ตายนักเตะว่าห้ามออกอะไรแบบนี้แบบค่าฉีกสัญญาอยู่ สองร้อย ล้านอย่างเงี้ยถ้าสโมสรไม่ตกลงจะย้ายที่แบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านเองอ่ะใครจะอยากจ่ายค่าฉีกสัญญาล่ะถูกไหมนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็เลยทำให้แก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ ก็เรียกว่าใน situation นี้เนี่ยดอร์ทมุนด์นะก็ยุติธรรมแล้วก็แฟร์มากๆเลย แล้วก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย win-win ทั้งคู่ไม่ว่าฮาลานเองอ่ะจะอยู่หรือไปก็ตามแต่ แล้วฮาลานเองเนี่ยจากที่ข่าวออกมาค่าตัวเขาถูกถูกป่ะทำให้เขาอ่ะสามารถเรียกค่าเหนื่อยได้สูงนะครับจากข่าวที่ออกมาว่าเขาเนี่ยจะยอมไปอยู่กับแมนซิตี้นะครับผมด้วยค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านปอนด์เนี่ยแมนซิตี้เองอ่ะก็ยอมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้เขานะครับผมราวๆเนี่ยห้าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์เลย ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำและระยะเวลาสัญญาที่ดูจะตกลงกันไว้เนี่ยก็อยู่ที่ช่วง ห้า ปีนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าฮาลานเนี่ยดูจะมีโอกาสแทบจะมาแบบแมนซิตี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะสำหรับผมเองเนี่ยก็คิดว่าแทบจะชัวร์แล้วเลยครับผมอาจจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเนาะก็เรียกได้ว่านี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หวังว่าทุกคนนะครับผมจะได้เรื่องราวที่น่าสนใจไปนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมไว้เจอกันจ้าจุ๊บๆบ๊ายบาย